หืม โอ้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  ฉันก็ต้องรู้สึกชอบเธอ แง่งอยู่แล้วสิ แต่ทว่า ด้วยวัยวุฒิของพวกเราในตอนนี้น่ะ เรายังแต่งงานกันไม่ได้ไม่ใช่หรือไง เพราะงั้นน่ะนะ คือ ที่ไม่ได้บอกความรู้สึกออกไปให้มันชัดเจนนะมันแบบว่า โทษทีนะ ฉันก็แค่รู้สึกเขินเลยไม่กล้าพูดเท่านั้นล่ะ อาคานี้ คือฉันรู้สึกชอบเธอมากเลยนะ เพราะงั้น พวกเรามาเป็นคู่ผสมพันธุ์กันเถอะ โทษทีนะที่มาบอกเอาปานนี้น่ะ โทษทีนะที่เอาบอก โทษทีนะที่มาบอกปานนี้ โทษทีนะที่มาบอกปานนี้ เหวอ เดี๋ยว เสียงดังกันไปแล้วนะไฟใหญ่บ้า